แม่ แม่ หนูมีตังค์ไหมแม่ หนูขอตังค์หน่อยสิ หนูจะไปโรงเรียนแล้วนะแม่
วันนี้ขายไม่ดี
แม่เร็วๆ หนูจะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย แม่มีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้ห้าสิบ มันไม่พอหรอกแม่แค่ห้าสิบเองอะ
ไม่มี
แม่มีอีกไหมอะ
วันนี้ขายไม่ดี
แม่มันไม่พอ แม่มีสักพันห้าไหมอะ
จะเอาเท่าไหร่
พันห้าแม่
เอาไปทำอะไร
แม่จะถามมาทำไมหนูก็ไปซื้อของเนี่ยแหละแม่ เร็วๆสิครับแม่ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยพวกแก
ว่าไงพอลลี่
เอาว่าไงพอลลี่
เอาพอลลี่
เฮ้ยพวกแก ขอนั่งด้วยดิ
เออ
เอา
เอานั่ง
นั่งเลย
นั่งนั่ง
เลย
นั่งเลย
สินั่งสิ
ไปไหนมาพอลลี่
ก็เอาก็ฉันเพิ่งไปหาเออเนี่ยเพิ่งไปช่วยแบบช่วยแม่ทำงานมาอะไรอย่างงี้มา
เออ นี่นี่ฉันจะบอกเนี่ยดูสิโทรศัพท์เนี่ย iPhone 6 รุ่นใหม่อ่ะ
เธอฉันซื้อโทรศัพท์มาใหม่เว้ย รูปแบบเวลาเราถ่ายรูปเว้ยอืม
ใช่ฉันลองมาแล้ว เวลาถ่ายรูปเนี่ยคือแบบรูปคมมากนะ
ใช่ไหมมัน
จริงเห
เออ
สวย
รอ
อันนี้ที่ไม่ใช้
มันชัดมากเธอดูรูปนี้สิ
เฮ้ยมันสวยจริงด้วยว่ะแก
ฉันจะเดี๋ยวฉันจะไปอัพไอจีเว้ย
จริงเหรอ เอาแล้วแกซื้อมาหรือยังอะ
ใช่
นี่ฉันซื้อมาแล้วเนี่ย แต่ฉันเป็นหกพลัสสีทอง
จริงเหรอ
ใช่พอๆกันใช่แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่กว่านะ
ของฉันสีชมพู
ไม่ต้องเลยเธอก็เรียนไปอ่านไปฉันจะได้ไปลอก
เฮ้ยคือ มัน มันดีจังเลยอะแก
ใช่ ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันนะเว้ยแก
เออ
เออแล้วมอไซค์ล่ะ เธอบอกว่าเธอจะซื้อตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ฉันยังไม่เห็นเธอ
ก็ใช่
เออ
ซื้อเลย
ก็ใช่ไงแกแต่คือ
อ่าแล้วเนี่ยไหนอะยังปั่นจักรยานมาอยู่เลย
ก็ฉันไปดูแล้วแกคือฉันไปดูแล้วเออเนี่ยฉันก็เดี๋ยวซื้อแน่นอนแหละแกไม่ต้องห่วงหรอกเออ
อ๋อ ไป
ฉันก็เห็นแกพูดอะแต่ฉันยังไม่เห็นแกซื้อเลย
เออใช่เนาะ
ก็ก็ฉันไปดูกับ
โทรศัพท์ก็จะเอา
คุณแม่แล้ ว ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเนี่ยฉันจะไปบอกคุณหญิงแม่ เธอซื้อมาเท่าไหร่นะ
จ้า
ประมาณสองหมื่นนิดๆนะแก
อืมใช่ราคาเปิดตัวเลยตอนเนี้ย
ใช่ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันนะเธอ
เฮ้ยคือมันก็ไม่แพงนะแก
เดี๋ยวถ้าเธอไม่ซื้อนะตกเทรนด์แน่
ใช่
เออ งั้นเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะไปบอกคุณหญิงแม่เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาใช้เป็นเพื่อนเธอนะโอเคปะกิฟซี่
โอเคเลยพอลลี่ซื้อมาเราจะได้มาใช้เป็นกลุ่มเนาะ ใช
สวย่มาก
ป้าพวกแกไปเรียนกันเถอะ จะสอบแล้วนะเนี่ย
เอา จะเรียนแล้วเหรอเออเออ
เอาเหรอ
ป้าป้าเก็บ
เออเออ
ก็ได้
ของ
ใช่หมดเวลาแล้ว
โอ้ลืมเลย
ลืมเลยอะ
ก็ไม่เตือนเนาะสอบคาบแรกด้วยเนี่ย
เออเก็บของให้หมดนะ
อืม
เออไปไปเออเอาของใส่ไปอันนี้เก็บก่อน
ป้าไปเรียนกัน
เออพอลลี่เรากลับบ้านแล้วนะ
ก่อนนะ
เฮ้ย
บ๊ายบายไว้เจอกัน
เฮ้ย กลับแล้วว่ะกลับแล้วเหรอ
ไปแล้วนะ แล้วเราไปอ่านหนังสือก่อน
เอ้าโห พวกแก อะไรวะ เออเออโอเคบ๊ายบายเจอกันแม่กลับมาแล้วสวัสดี
ค่ะ
แม่ เนี่ยวันเนี้ยหนูอ่ะเห็นเพื่อนเขาอ่ะซื้อโทรศัพท์ใหม่กันเป็น iPhone แม่มันสวยมากเลยอ่ะหนูอะอยากได้บ้างอ่ะแถมหนูเห็นเพื่อนเขาอ่ะถ่ายถ่ายรูปมาคือสวยมากเลยแม่กล้องมันชัดมากเลยอ่ะ
กล้องเราก็มีอยู่แล้วไง
มันไม่มีแม่มันได้แต่โทรอย่างเดียวอ่ะหนูถ้าหนูใช้ไปหนูก็อายเขาเปล่าๆอะแม่
มันโทรได้ มันใช้ได้ ติดต่อได้
มันก็ติดต่อได้หนูก็รู้แต่มันไม่ มันไม่สวยเหมือนเขาอ่ะเขามีสวยเนี่ยหนูอยากได้มากเลยแม่ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ราคามันก็สองหมื่นกว่าๆเองแม่มันไม่แพงอ่ะ หนูเห็นเพื่อนเขาซื้อกันเพียบเลยอ่ะ เหลือหนูเนี่ย หนูก็อยากได้อ่ะแม่ แม่แม่ตอนนี้แม่มีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ก็ขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่แม่ก็เก็บเงินไว้ให้หนูไว้เรียนเพื่อทุนการศึกษา
โหแม่
ถ้าเอาไปซื้อ iPhone หรือเอาไปซื้อโทรศัพท์หมด มันก็หนูจะได้เรียนแค่นิดเดียว
มันไม่ มันไม่ มันไม่เป็นไรหรอกแม่ซื้อแค่นี้เองแม่สองหมื่นเองอะมันไม่ได้แพงเลยเลยอะแม่ตอนนี้แม่มีเท่าไหร่เนี่ย ถ้าแม่ไม่มีแม่ก็ไปขอยืมเขามาสิ
ถ้ามีแล้วก็เอาไปให้หนูก็ไม่ได้เรียนนะ
แม่มันมันมันคนละส่วนกันไงแม่ แม่ก็มีอีกไม่ใช่หรอ หนูก็รู้ว่าแม่มีอะ
เพราะแม่เก็บไว้ให้หนูเรียนนี่แหละ。
แม่เสร็จหรือยังเนี่ย
อ่ะ
หูเนี่ยเห็นไหมแม่บอกขอบคุณค่ะ ไปแล้วรักแม่จุ๊บจุ๊บ
อืม ไม่ต้องส่ง ตาย นี่เมื่อวานอ่ะใช่พอลลี่จริงๆใช่ไหม
เออ ใช่ใช่เราจำได้
เราก็ว่าน่าจะใช่นะ แล้วคนที่เป็นเจ้าของร้านค้าคือใครอ่ะ แม่มันหรือเปล่า
เออ นั่นดิ มีอะไรกันเหรอวะพวกแก
ก็เมื่อวานน่ะ ตอนเลิกเรียนน่ะ เราไปหน้าโรงเรียนน่ะ เจอพอลลี่ไปคุยกับแม่ค้าละ ที่หน้าโรงเรียนน่ะ คุยแบบเสียงดังมากตะคอกด้วยอ่ะโวยวายแบบ มันคือเขาคือใครอ่ะคนนั้นอ่ะ
แม่มันหรือเปล่าวะ
เราก็ว่าน่าจะใช่นะ
เพราะเราเห็นมันเข้าบ้านหลังนั้นบ่อยมากเลยแก
ไม่เธอแต่พอลลี่เคยบอกพวกเราไว้ไม่ใช่เหรอว่าบ้านพอลลี่รวยน่ะเขาจะมีมีแม่อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไงพวกแกทำอะไรกันอยู่อะ
พอลลี่ แกโกหกพวกฉันเหรอ
ทำไมเธอพูดเรื่องอะไรอะ
ก็เมื่อวานอ่ะ เราเห็นแกอะไปอยู่ร้านค้าหน้าโรงเรียนอ่ะ แกตะคอกใส่เขาเขาคือใครแม่แกหรือเปล่า
แล้วพวกแกอะไรเนี่ยทำไมพวกแกต้องมาจับผิดฉันด้วยเนี่ย
แกโกหกพวกเราทำไม
เออ
เราไม่ได้โกหกนะ
เธอเรื่องแค่นี้มันไม่น่าโกหกกันนะเธอ
พวกฉันเสียความรู้สึกนะ
ใช่
แล้วทำไมพวกเธอต้องมาอะไรกับฉันด้วยเนี่ย
เธอไม่มีเธอก็ไม่มีสิ เธอจะมาบอกว่าเธอมีทำไมล่ะ
เออใช่
เราไม่คบกับแกแล้ว แกจะไปไหนก็ไปเลย
เออ
ขนาดเรื่องนี้แกยังโกหกเลยนะพอลลี่
พวกแก
ได้ไปข้างหน้า